สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆที่รักทุกคนครับ ในคลิปนี้นะครับพ่อหมีจะว่าด้วยเรื่องของมาตราตัวสะกดเนาะอ่าเราจะมาดูว่ามาตราตัวสะกดมันคือยังไง และมันมีอยู่กี่มาตราอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูที่ความหมายของมันก่อน อะไรที่มันเรียกว่ามาตราตัวสะกดนะอะไรที่เรียกว่ามาตราตัวสะกดนะครับ มาตราตัวสะกดก็คือเป็นพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระลูกนะนั่นก็คือเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของของเอ่อที่ประกอบไปด้วยสระนั่นเองนะครับ มีเสียงนะครับผสมกับสระนะมีทั้งหมดอยู่กี่แม่ลูกแน่นี่เลยนะครับ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดอยู่แปดมาตรานั่นเองแปดแม่นั่นเอง มีอะไรบ้าง มีแม่กง แม่กล แม่กลม แม่กก แม่กด แม่กบ แม่เกย และแม่เกลครับ นี่คือมาตราตัวสะกดทั้งหมดแปดแม่นะครับอ่ะเรามาดูในลึกๆอีกนะครับ ไปดูตัวแรกลูกนะครับ ดูตัวแรก พยัญชนะที่เป็นตัวมาตราตัวสะกดนี้ได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง แม่กกเห็นไหมครับ แม่กกมีอะไรลูกนะครับ เป็นตัวที่มีกอไก่สะกดนั่นเองนะ แม่กกออกเป็นเสียงกอไก่สะกดคือแม่กก แต่ในขณะเดียวกันมันสามารถออกเสียงอะไรได้บ้างกอไก่ก็ได้ขอไข่ก็ได้คอควาย แล้วก็คอละคัง นี่เนี่ยออกเสียงเป็นแม่กกหมดเลยนะครับนะส่วนแม่กดละลูก แม่กดเป็นยังไง แม่กดคือออกเสียงเป็นดอเด็กสะกด ตัวที่ออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดได้นี่เลยครับ จอจานดอเด็กตอเต่าถอถุงนะทอทหารทอธงดอชดาตอปะตักทอนางมนโททอผู้เฒ่าชอช้างซอโซ่ซอสอสลาสอบริสีและสอเสือ นี่โอ้ออกเสียงได้เยอะมากเลยตัวนี้นะครับ เป็นแม่กดนะอ่าต่อมาเป็นแม่กบลูก แม่กบออกเป็นเสียงอะไรสะกด ออกเป็นเสียงบอใบไม้สะกด และตัวไหนบ้างล่ะ นี่ได้แก่ครับบอใบไม้ ปลอปลานะครับ พอพาน พอสำเภา แล้วก็ฟอฟัน ออกเป็นเสียงบอใบไม้สะกดนะครับ ออกเป็นเสียงบอใบไม้สะกดอ่าต่อมานะครับ แม่กลลูก แม่กลออกเป็นเสียงนอนหนูสะกด นอนหนูสะกดก็คือนอนหนูนอนเนนยอผู้หญิงรอเรือลอลิง และก็ลอจุลานะ ออกเป็นเสียงนอนหนูสะกดนะครับอ่าต่อมาแม่กงครับ แม่ที่ห้าคือแม่กงออกเป็นเสียงงองูสะกดนะ ออกเป็นเสียงงองูสะกดมีตัวเดียวโดดๆเลยครับ นี่เลยงองูนะครับ เป็นตัวเดียวนะออกเสียงนะต่อไปเป็นแม่กลมลูก แม่กลมคือมอม้านะครับ แม่กลมคือมอม้าสะกดนะ มีตัวเดียวนะครับ ออกตัวเดียว แล้วก็แม่เกยยอยักษ์นะครับ เป็นออกเสียงเป็นยอยักษ์สะกด ก็มีตัวเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็แม่เกลนะ แม่เกลออกเป็นเสียงวอแหวนสะกดมีตัวเดียวกัน และอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในขณะนี้เราไม่นับแล้วว่าเป็นมาตรานั่นก็คือตัวมาตราแม่กอกา ซึ่งมันไม่มีตัวสะกดเนาะ ซึ่งไม่มีตัวสะกดนั่นเองแม่กอกานะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูแต่ละแม่แต่ละแม่สิลูกนะลักษณะของคำอ่าเราดูว่าถ้าเป็นลักษณะของแปดแม่นี้นะครับมันสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท ลูกจำไว้เลยนะมาตราตัวสะกดแปดแม่นี้แบ่งออกได้เป็นสองประเภทประเภทอะไรบ้างล่ะหนึ่งประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะไม่ตรงตามมาตราแล้วก็ตัวที่สองก็คือเป็นตัวที่มันตรงตามมาตราเห็นไหมไม่ตรงตามมาตรานั่นก็ประกอบไปด้วยแม่อะไรบ้างลูกแม่กกแม่กดแม่กบและแม่กลเห็นไหมครับนะส่วนตรงมาตราก็คือแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกลอ่าทำไมมันถึงแบบว่าทำไมถึงบอกว่าตรงกับไม่ตรงลูกย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดนึงลูกเห็นไหมครับตัวที่ตรงมาตราลูกสังเกตเห็นว่าตัวที่ตรงมาตราลูกจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่มาตราที่ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยคือมาตราที่ทำไมลูกมันเป็นประเภทที่เป็นไงตรงมาตราตรงมาตรานั่นก็คืององูออกเสียงตัวเดียวนั่นเองมอม้าออกเป็นตัวเดียวยอยักษ์ออกเป็นตัวเดียววอแหวนออกเป็นตัวเดียวแม่เกิดเนาะแต่ตั้งแต่มาตราที่หนึ่งถึงมาตราที่สี่เป็นลักษณะของไม่ตรงมาตราเนาะอันนี้คือไม่นะอันนี้คือไม่ตรงมาตราตัวไม่ตรงมาตรานั่นก็คือลูกสังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นตัวแม่กกกอไก่นอกจากกอไก่ตัวนี้แล้วยังมีขอไข่ด้วยคอควายด้วยคอระฆังด้วยเห็นไหมมันมีหลายตัวที่ออกเสียงคล้ายเหมือนกันนี่อย่างดอเด็กก็เหมือนกันครับแม่กดก็เหมือนกันนะครับมีหลายตัวเลยอย่างแม่กบก็เหมือนกันครับใบไม้หลายตัวอย่างแม่กลก็เหมือนกันนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของมาตราที่ไม่ตรงเนาะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะโอเคนะครับผ่านนะอ่าดังนั้นเราแบ่งออกได้เป็นสองอย่างให้ทราบกันแล้วว่าตรงไม่ตรงมาตรานะครับกับตรงมาตรานะครับอ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างนะครับไปดูตัวอย่างตัวแรกมาตราแม่กอกานะครับคือซึ่งเป็นคำที่มันไม่มีตัวสะกดเช่นหูตาขาลากาปลาเสือโต๊ะตู้อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมนะพวกเต่าพวกปลาพวกเสื้อพวกอะไรอย่างหัวใจไดโนเสาร์อย่างนี้เนาะเป็นเป็นคำที่ไม่มีตัวไม่มีตัวสะกดเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับต่อไปไปดูมาตราแม่อะไรลูกอันนี้แม่อะไรครับอันนี้แม่กงนะอันนี้สะกดด้วยงองูคือแม่กงนะครับงองูคือแม่กงเห็นไหมลิงอ่าอะไรเนี่ยก้างช้างนะครับแข็งแรงนะครับแมลงอย่างนี้เป็นต้นกางเกงกระโปรงรองเท้ากล่องมะม่วงกลองเตียงยางลบนะครับเขียงแล้วก็หนังสืออย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือแม่กงนะแม่กงคือตรงตามมาตราตัวงองูตัวเดียวสะกดเลยนะครับ อ่ะต่อมาไปดูที่แม่กลมลูก แม่กลมก็เป็นแบบตรงมาตราเห็นไหมครับมีงองูตัวเดียวสะกดนะเช่นคำว่าอะไรล้มนะครับสนามนาดื่มนมนะครับกลมอย่างนี้เป็นต้นร่มซ่อมพัดลมนะครับชมพู่เข็ม โคมไฟส้มนะครับนะแล้วก็ไอศกรีมสนามกีฬาแล้วก็มะขามอย่างนี้เป็นต้นนี่คือเป็นมาตราแม่กลมครับเป็นแบบตรงตามมาตราออกเสียงตัวเดียวหรือกมม้าสะกดนะครับอ่ะต่อมาเป็นแม่เกยลูกนะครับต่อมาเป็นแม่เกยแม่เกยคือตัวอะไรสะกดครับตัวยอยักษ์สะกดใช่ไหมลูกนะครับออกเป็นเสียงเดียวเลยนะอ่าเนยขายอร่อยขยายอย่างนี้เป็นต้นสร้อยอ้อยกล้วยนะไฟฉายถ้วยนะครับน้อยนานักมวยนะครับทางม้าลายผู้ชายแล้วก็ป้ายจราจรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างของคำในมาตราแม่เกยนะซึ่งมียอยักษ์สะกด อ่ะต่อมานะครับไปดูที่แม่เกลทีเนี้ยเนาะอ่าแม่เกลสะกดก็เป็นตรงมาตราเหมือนกันมีวอแหวนนะครับแม่เกลวอแหวนสะกดเยอะคิ้วนะนิ้วนะครับหิวนะครับดาวแล้วก็สาวอย่างนี้เป็นต้นนะคอมพิวเตอร์นะครับแก้วน้ำนะครับไข่เจียวนะนะลิงเออสิวโทษทีเอ่อมะพร้าวนะครับแล้วก็แมวนะครับนิ้วอย่างนี้เป็นต้นมะนาวต้นข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้นนี่คือมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรานะครับอ่าต่อมาทีนี้เราไปดูไอ้ที่ไม่ตรงมาตราบ้างลูกนะครับ มาตราอะไรที่ที่ไม่ตรงมาตรานะครับตัวแรกตัวนี้คือแม่อะไรลูกเนี่ย อ่านี่ตัวนี้จะน่าจะเป็นแม่อะไรครับแม่กลนะแม่กลลูกเห็นไหมครับนอนหนูสะกดก็ได้ยอผู้หญิงสะกดก็ได้นอนเนนก็ได้รอเรือก็ได้ลอลิงก็ได้แล้วก็ลอจุฬาก็ได้เช่นช้อนบันไดยาสีฟันโลชั่นนะครับบอลนะการบ้านนะครับตู้เย็นปฏิทินเหรียญอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเหล่านี้นะครับเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะกรรไกรพวกนี้เนาะนะล้วนแล้วแต่เป็นคำที่เป็นมาตราตัวสะกดในแม่กลนะในแม่กลนะครับโอเคไหมซึ่งเป็นมาตเอ่อเป็นคำตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะครับอ่ะต่อมาไปดูอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราแม่อะไรลูกนี่ แม่กกนะครับมีกอไก่ขอไข่คอควายอะไรต่างๆนะอ่า ดังนั้นนะครับตัวนี้นะคนละครังนะครับเช่นกระจกเนาะหมวกนะครับพักนะครับตุ๊กตากระติกน้ำเน็กไทนะครับสติ๊กเกอร์สุนัขอย่างนี้เป็นต้นนะกระจกหมวกคุกกี้นะตุ๊กตุ๊กตาเน็กไทสุนัขตัวเลขเมฆดอกไม้แล้วก็จิ๊กซอว์อย่างนี้เป็นต้นนี่คือ มาตราตัวสะกดแบบตัวแม่ กกนะครับ แม่กกอ่าต่อไปครับไปดูที่แม่กบกันเนาะแม่กบก็เช่นเดียวกันลูกเห็นไหมครับ มีหลายตัวเลยที่มันช่วยนะครับ เช่นโทรศัพท์ รูปภาพ ไมโครโฟน ธูปกรอบรูปนะครับ ทัพพีตะเกียบตลับยาอย่างนี้เป็นต้นเนาะถ้าคำทุกคำที่ยกตัวอย่างมาให้พร้อมภาพตัวนี้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะเป็นลักษณะของมาตราแม่กบสะกดนั่นเองนะครับอ่าต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายเออน่าจะตัวสุดท้ายอ่ะตัวสุดท้ายละตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือมาตราแม่อะไรลูกอ่ามาตราแม่กดนะครับ แม่กดแม่กดดูเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ตัวที่มันออกเสียงเป็นดอเด็กได้เนี่ยนี่นะครับ นี่คืออตัวมาตราที่เป็นแม่กดนะครับ เช่นกระดาษสมุดโน้ตนะครับ หัดไม้กวาด คีย์บอร์ด เตารีดโทรทัศน์นะครับ รถเศษแล้วก็เสด็จอย่างนี้เป็นต้นนะรวมถึงคำต่างๆ รวมถึงรูปภาพต่างๆ ที่กำหนดมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะของมาตราแม่กดด้วยกัน เอาละลูกๆที่รักจ๋านะดังนั้นวันนี้นะครับพ่อหมีทวนให้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของมาตราตัวสะกดใช่ไหมครับ มาตราตัวสะกดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีทั้งหมดกี่แม่ว่าไป นี่คือมีทั้งหมดแปดแม่นี้นะครับ และแต่ละแม่นี้นะครับ เราสามารถที่จะมาแบ่งออกได้เป็นกี่ชนิดนะครับเออเป็นกี่ประเภทก็คือแบ่งออกเป็นสองประเภท เป็นมาตราที่ไม่ตรง เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรากับอีกอันนึงเป็นตัวสะกดที่ตรงมาตราอย่างนี้เป็นต้นนะสำหรับแต่ละคำแต่ละคำในรายละเอียดของมาตราทุกๆมาตราให้ลูกไปทบทวนดูนะครับ จากคลิปวิดีโอหรือว่าจากอีบุ๊กที่พ่อหมีให้ไปเนาะดังนั้นในคลิปนี้พ่อหมีต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ